I'm walking alone, the streets are empty.
เทถนนครับ ไทยวัด หม่องเก่าเวลาเดิมครับ <coughs> สวัสดีครับผม โอ้ ถอยหักศอกเลยนะเนี่ย เลยเลย ขึ้นขึ้น ยุบทางลง เสียวตะเล็กเนี่ยล้อหน้า บอกมาแข็ง
ก็เขาเทคอนมาไม่รู้อ่ะ นู่นน่ะเขาเทก่อนมาไม่รู้กี่คันแล้ว
เออ
ก็ไม่รู้ว่าเขาเทมาก่อนเนาะ เรามัวแต่อยากแพ้
แมตช์นี้แมตช์สุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวผมเทต่อคันนี้ครับ มาแข็งด้วยเที่ยวนี้โอ้ย โอ้ยตาเราถอยแล้วครับ โอเคหมดแล้ว หมดหรือเปล่า โอเคครับขอบคุณและสวัสดีครับผม